IKEA จากธุรกิจของใช้ในครัวเรือนแบรนด์เล็กๆในประเทศสวีเดนสู่แบรนด์เฟอร์นิเจอร์ระดับโลกอย่างทุกวันนี้นั้นมีที่มาที่ไปอย่างไร ผมจะมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้ครับ The Popticles แหล่งรวมคอนเทนต์ดีๆด้านการตลาด การสร้างแบรนด์ การทำธุรกิจ และอื่นๆที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ผมป๊อป Preedee Nukulsomprattana ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Popticles Channel กับช่วง Brand History ที่จะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับแบรนด์ และในคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูกันครับว่าแบรนด์ IKEA นั้นมีที่มาที่ไปเป็นอย่างไร แบรนด์เฟอร์นิเจอร์ระดับโลกที่ไม่มีใครไม่รู้จักอย่าง IKEA เป็นแบรนด์ที่มีต้นกำเนิดจากประเทศสวีเดน โดยในปี 2023 นั้นก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่มีมูลค่าสูงสุดเป็นอันดับที่ 29 ของโลก มีมูลค่ารวมกว่า 22,000 ล้านเหรียญสหรัฐ จากการจัดอันดับโดย Interbrand เรามาดูที่มาที่ไปแบบสรุปของ IKEA กันครับว่าแบรนด์นี้มีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร หากจะอ่านคำว่า IKEA ให้ถูกต้องนะครับ เราจะต้องอ่านว่า IKEA นะครับตามประเทศต้นกำเนิดนะครับ แต่หลายๆครั้งก็จะอ่านว่า IKEA ก็ได้นะครับ ตามแต่การออกเสียงของแต่ละประเทศนะครับ โดยที่ผู้ก่อตั้งแบรนด์ IKEA นั้นมีชื่อว่าเฟโอดอร์ อิงวาคัมพราดครับ เกิดในปี 1926 ในฟาร์มแห่งหนึ่งในชนบทของประเทศสวีเดน เขาเริ่มต้นธุรกิจเมื่ออายุเพียง 5 ขวบเท่านั้นครับ โดยการซื้อหนังสือจับคู่เป็นจำนวนมากเลยและนำมาขายทีละเล่ม เมื่ออายุ 10 ขวบ เขาก็ขายปากกา ดินสอ เมล็ดดอกไม้ และของประดับตกแต่งคริสต์มาสต่างๆ คัมพราดนั้นจริงๆแล้วนะครับ เขาเป็นโรคดิสเล็กเซียครับ หรือโรคที่เกี่ยวกับความบกพร่องด้านการอ่าน แต่เขาไม่ยอมปล่อยให้เรื่องนั้นรั้งเขาเอาไว้ครับ เขาทำงานหนักและทำได้ดีด้วยนะครับในด้านการศึกษาครับ โดยมีพ่อของเขานะครับเป็นแรงบันดาลใจ และยอมจ่ายเงินเพื่อให้เขานั้นได้มีการเรียนที่ดีขึ้นครับ และคัมพราดก็ใช้เงินเหล่านั้นเองก่อตั้ง IKEA ขึ้นในปี 1943 ในตอนที่เขาอายุ 17 นั่นเอง ที่มาของชื่อ IKEA นั้นก็มาจากชื่อย่อของเขานะครับ I ก็คืออิงวานะครับ K ก็คือคัมพราดส่วน E นั้นมาจากเอ็มทาริสซึ่งเป็นฟาร์มของครอบครัวเขานะครับที่เติบโตขึ้นมาและ A นั้นมาจากอกุลนฤตซึ่งเป็นหมู่บ้านเกิดของเขาเอง โดย IKEA แห่งแรกจำหน่ายของใช้ในครัวเรือนขนาดเล็กครับ เช่นปากกาพวกกระเป๋าสตางค์และกรอบรูปต่างๆนะครับ ในปี 1945 นั้นคัมพราดใช้รถบรรทุกนมนะครับเพื่อจัดส่งผลิตภัณฑ์ของเขา และ 2 ปีต่อมานะครับเขาก็เริ่มขายเฟอร์นิเจอร์ครับที่ผลิตโดยผู้ผลิตในท้องถิ่น คัมพราดได้ทำแคตตาล็อกสั่งซื้อทางไปรษณีย์ด้วยนะครับ ซึ่งนับเป็นส่วนสำคัญของธุรกิจ IKEA ตั้งแต่เริ่มต้นครับ แต่ที่ตั้งของธุรกิจในสวีเดนค่อนข้างจะไกลนะครับและเป็นชนบททำการเข้าถึงลูกค้าในเมืองใหญ่ๆได้ค่อนข้างลำบากครับ โดยเฉพาะในช่วงทศวรรษที่ 1940 และ 1950 ซึ่งเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยากในการเริ่มธุรกิจ คัมพราดได้เปิดตัวแคตตาล็อกฉบับแรกของ IKEA นะครับ ซึ่งนับเป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งเลยในปี 1951 ครับ แต่เมื่อดูแล้วผลิตภัณฑ์นะครับมีราคาต่ำมากนะครับผู้คนไม่เชื่อในคุณภาพของเฟอร์นิเจอร์ ดังนั้นคัมพราดจึงตัดสินใจเช่าโรงงานเก่าๆครับเพื่อแสดงเฟอร์นิเจอร์ของเขาเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้านะครับ ในปี 1955 นั้นเขาได้ค้นพบนวัตกรรมอันยอดเยี่ยมนะครับเมื่อกิลลิสลุนเกรนนะครับ ซึ่งเป็นผู้จัดการแคตตาล็อกกำลังจะบรรทุกโต๊ะที่ยาวเทอะทะไว้ด้านหลังรถนะครับ และเขาก็ทำขาโต๊ะล้มลงด้วยความหงุดหงิด นั่นจึงเกิดแนวคิดเรื่องเฟอร์นิเจอร์ประกอบเองขึ้นมา เพื่อให้ขนส่งได้ง่ายครับ และเป็นการออกแบบที่มีความสวยสะอาดตาและเรียบง่ายมากขึ้น ซึ่งกลายเป็นปรัชญาของบริษัท ต่อมาคัมพราดนั้นก็ได้แก้ปัญหาค่าใช้จ่ายในการจัดส่งเฟอร์นิเจอร์ขนาดใหญ่ ด้วยการแยกขาโต๊ะออกมาแล้วก็บรรจุให้แบนขึ้น เพื่อที่จะได้ไม่กินเนื้อที่ครับนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาผลิตภัณฑ์ต่างๆ ก็ถูกบรรจุในลักษณะนี้ได้มากที่สุดนะครับ ช่วยให้ทั้งลูกค้าและ IKEA เองประหยัดไปทั้งคู่ ว่ากันว่าแคตตาล็อก IKEA นั้นตีพิมพ์มาแล้วกว่า 250 ล้านฉบับเลยนะครับ ซึ่งมากกว่าคัมภีร์ไบเบิลเสียอีก อีกทั้งงบการตลาด 70%ของ IKEA นั้นก็ทุ่มเทไปกับแคตตาล็อกรายปี ที่ตีพิมพ์เป็นภาษาต่างๆ มากกว่า 30 ภาษาทั่วโลกเลยทีเดียว ในปี 1963 IKEA ได้เปิดร้านค้าแห่งแรกนอกประเทศสวีเดนนะครับ โดยเปิดที่ประเทศนอร์เวย์และประเทศเดนมาร์กในปี 1969 ครับ จากนั้น IKEA ก็เข้าไปพิชิตทวีปยุโรปได้ในระยะเวลาที่ไม่นานครับ ไม่กี่ปีต่อมา ร้านค้าแรกนอกสแกนดิเนเวียก็ได้เปิดขึ้นที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และในช่วงทศวรรษต่อมาแบรนด์ IKEA ก็ปรากฏขึ้นทั่วโลกตามประเทศต่างๆครับ เช่น ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย แคนาดา รวมถึงประเทศไทย ซึ่งก็มีผู้คนเข้าแถวรอเพื่อเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่นั่นเองครับสำหรับประเทศเยอรมนีนะครับเป็นตลาดใหญ่ที่สุดของ IKEA ครับ โดยมีร้านค้ามากกว่า 53 แห่ง ตามมาด้วยสหรัฐอเมริกาที่มี 51 แห่ง ปัจจุบันนั้น IKEA มีสาขามากกว่า 433 แห่งใน 38 ประเทศครับ ส่วนในประเทศไทยก็มีถึง 4 สาขาด้วยกันนะครับ ก็เช่น IKEA เมกาบางนา IKEA บายพาสบีชทาวน์ภูเก็ต IKEA เซ็นทรัลเวสเกต และล่าสุดอย่าง IKEA เอ็มสเฟียร์ ปัจจุบัน IKEA นั้นมีพนักงานทั้งฝ่ายผลิตและฝ่ายขายมากกว่า 150,000 คนทั่วโลก สำหรับชื่อผลิตภัณฑ์แปลกๆ เช่นเตียงนอนนั้นก็มาจากชื่อสถานที่ในประเทศนอร์เวย์ โซฟาก็ตั้งชื่อตามเมืองต่างๆในประเทศสวีเดน โต๊ะในครัวใช้ชื่อตามภูมิศาสตร์ในประเทศฟินแลนด์ พรมก็มีชื่อตามภาษาเดนมาร์กเป็นส่วนใหญ่ เก้าอี้ส่วนใหญ่ก็จะตั้งชื่อตามผู้ชาย แก้วและถ้วยก็มีคุณศัพท์เป็นชื่ออีกด้วย และสินค้าที่ขายดีที่สุดตลอดกาลของ IKEA นั่นก็คือชั้นหนังสือรุ่นที่ชื่อว่าบิลลี่ ที่ BuzzFeed นะครับเคยสำรวจมาว่าเดือนหนึ่งนั้นอาจจะทำยอดขายได้มากกว่า 500,000 ชิ้นเลยทีเดียว ผังร้าน IKEA ในยุคแรกนั้นมีลักษณะตามเข็มนาฬิกา โดยคัมพราดตั้งใจให้ลูกค้าเริ่มต้นสัมผัสกับเฟอร์นิเจอร์ด้วยการแบ่งหมวดหมู่ตามห้องต่างๆ ตั้งแต่ห้องรับแขก ห้องนอนไปจนถึงห้องน้ำและห้องครัว ซึ่งผังแบบที่ว่านี้ก็ถูกใช้กับ IKEA ทุกๆสาขาทั่วโลก และเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้า IKEA ได้ออกแบบโชว์รูมให้มีเส้นทางลัดไปยังห้องที่ลูกค้าต้องการได้โดยเฉพาะ รวมถึงที่ IKEA บางใหญ่ที่เป็นสาขาแรกในโลกที่ลูกค้าสามารถจ่ายเงินที่แคชเชียร์และออกจากร้านได้เลย ในจุด Market Hall โดยที่ไม่จำเป็นต้องผ่าน self-serve และไปยังจุดแคชเชียร์เหมือนกับร้าน IKEA ทั่วๆไป IKEA หลายสาขาในโลกมีแผนผังที่แตกต่างกันออกไป ผังมาตรฐานของ IKEA จะอยู่ที่ 2 ชั้น ชั้นบนคือโชว์รูม ร้านอาหารและคาเฟ่ ส่วนชั้นล่างคือ Market Hall และ self-serve ในขณะที่บางสาขามีเพียงแค่ชั้นเดียว แต่ผังในการเดินจะมีลักษณะเดียวกัน รวมถึงสาขาที่ใช้พื้นที่จำกัดอย่างฮ่องกง ก็ตั้งอยู่ภายในห้างสรรพสินค้า ไม่ใช่สาขา stand alone ผังการเดินทางจึงมีทางเดียว และจบที่จุดแคชเชียร์ นอกจากจะเป็นร้านขายเฟอร์นิเจอร์ของตกแต่งบ้านและสินค้าอื่นๆแล้วนะครับ IKEA ยังมองว่าลูกค้าของเขาคือครอบครัวครับที่ชวนกันมาเดินเลือกซื้อของใช้สอยแบบทั้งส่วนตัวหรือเป็นครอบครัวครับ IKEA จึงมีโซนต่างๆเพื่อรองรับพฤติกรรมของทุกคนในครอบครัว อาทิที่ปรึกษาด้านการออกแบบและการตกแต่งบ้าน ร้านอาหาร ร้านคาเฟ่ และสวนสนุกสำหรับเด็กๆ ทุกสาขาจะต้องมีสถาปนิกและมัณฑนากรที่รับหน้าที่ให้คำปรึกษาด้านการตกแต่งบ้าน เฟอร์นิเจอร์หลากหลายประเภทของ IKEA นะครับ เป็นแบบประกอบเอง ซึ่งมาจากเหตุผลหลายอย่าง เช่น เพื่อประหยัดพื้นที่ในการขนส่ง อีกทั้งยังสร้างกิจกรรมง่ายๆในครอบครัว เพราะเฟอร์นิเจอร์ส่วนใหญ่ของ IKEA นั้นใช้วัสดุที่เรียบง่ายครับ คงทน มีน้ำหนักเบากว่าแบรนด์อื่นๆ ร้านอาหารใน IKEA ถือเป็นส่วนหนึ่งในการเผยแพร่วัฒนธรรมแบบ Swedish ไปทั่วทุกมุมโลกอีกด้วยครับ อาหารแบบ Swedish หลากหลายเมนู หลากหลายรายการก็ถูกบรรจุไว้ในเมนูจานหลักครับ และสอดแทรกด้วยเมนูท้องถิ่นของแต่ละที่ อาทิเช่น พวกอาหารฮาลาลสำหรับประเทศมุสลิม หรืออาหารโคเซอร์สำหรับชาวยิวเป็นต้น คัมพราดได้เสียชีวิตในปี 2018 ในวัย 91 ปีครับ เขาใช้ชีวิตอย่างประหยัดแม้จะร่ำรวยมหาศาล โดยขับวอลโว่คันเดียวกันมานานกว่า 20 ปี และบินชั้นประหยัด คัมพราดนั้นเป็นคนค่อนข้างที่จะขี้อายนะครับ และไม่ค่อยได้ให้สัมภาษณ์ใดๆเลย และทั้งหมดก็เป็นสรุปประวัติโดยย่อของต้นกำเนิดแบรนด์ที่ชื่อว่า IKEA นั่นเองครับ ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับฟังคอนเทนต์ที่ดีจาก The Popticles ด้วยนะครับ ผมป๊อป Preedee Nukulsomprattana สวัสดีครับ